สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอลมแรงไหม
โอ้เจอฝน
เจอฝน <laughs> อันนี้มานอนคุยกันหน่อยนะ
กะปิ
เยอะเลยใช่ไหม นี่ครับ มื้อเย็นเรานะพี่ตาข้าวต้ม
ยอดเลย
นี่ต้มแล้วเนี่ยกำลัง
อืมไก่สุก
ได้ละ
เป็นเม็ดเลย
เดี๋ยวน้ำแห้งเติมน้ำอีกนิดนึงก็โอเคละ
บรรยากาศเสียงเพลง
เดี๋ยวรอพี่ตาทำกับข้าว
ได้ได้ได้
นี่นะครับกินกับข้าวต้ม เดี๋ยวทอดหมูแหนมอีกชุดหนึ่ง คืนนี้มาแคมป์อยู่บ้านสวนภูกระดาษกันนะครับ นี่เบื้องหลังการถ่ายทำกำลังจะกางเต็นท์ เป็นเต็นท์
เน้นปลาขูด
เต็นท์กลางไว
เน้นกลางไว
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะกางไวแบบไหนใช่ไหม
เต็นใหญ่ด้วย ไม่ใช่เต็นเล็ก
หนัก หนักไหม
สี่สี่โลได้ไหม
สี่โล
สี่โลอ่ะ เอ๊ะสองพันกว่า
อืม กางไว กางไวเก็บไว
ร้อย
แต่เราต้องมีต้องมีไฟชีตนะถ้าไปออก outdoor เนาะ
ใช่ใช่
นี้เราเตรียมทำกับข้าวใช่ไหม
เตรียมครับไข่เจียวลูกทุ่ง
เมนูอะไร เมนูอ๋อเมนูไข่เจียวลูกทุ่ง
ไข่เจียวลูกทุ่ง
กี่เมนูวันนี้
วันนี้เดี๋ยวมีแหนมนะครับมีแหนมด้วย
มีแหนมหมูทอดแล้วก็มีนี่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 นกพิราบนี่
ไหน
นี่ไงเนี่ยกระป๋องเนี่ย
ว้า
แต่มันคือผักกาดมันไม่ใช่นก
ผักกาดดอง
<laughs> เดี๋ยวรอชม นี่เสร็จแล้วนะครับไข่เจียว
เรียบร้อย
ไข่เจียวลูกทุ่ง
อาจจะดูแห้งๆไปนิดนึงนะน้ำมันน้อย
เดี๋ยวทอดหมู
อ่า
ต่อ
แหนมครับแหนม
แหนมหมูอีกหนึ่งเมนู
หอม
นี่บรรยากาศยามค่ำคืนลมโชยเย็นๆ กับแคมป์บ้านสวนภูกระดาษเรา
บางทีเรา
อ่ากินข้าวครับข้าวต้มกลายเป็นข้าวเปียกไปแล้ว นี่ครับกาดดองนี่หมูแหนมนี่ไข่เจียวพิตาอันนั้นไหนปลาป่น
ข้าวสวย ข้าวต้มเป็นข้าวสวยครับ นี่มีพริก ปลาป่นปลาป่น
น
ป่นมาเอง
ี่ กินข้าวกัน นี่แล้วก็กินข้าวกันอิ่มเรียบร้อยนะครับมันก็นอนคุยกันแล้วตามอัธยาศัยนะ
นอน
นอน
ยิ้มกับโทรศัพท์
นอนชม ดวงดาวแต่มองไม่ค่อยเห็นเมฆมันเยอะ
มีแนวโน้มจะชุ่มฉ่ำ
โอ้โห มาแล้ว
สามตัว
สมาชิกพี่ใหญ่เราหักทิ้งไว้นะครับ
เช้าแล้วดื่มกาแฟกัน
นะกาแฟ
ระวังลิ้นพอง โอ้โหเมฆมามืดตึ๊บเลยครับ ฝนก็ปล่อยๆ คั่วเข้ม นี่คือหลับดีไหม มีใครมาหักต้นไม้ใช่ไหม
มีมาหักตอน
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มลงไปลุยเลยนะ
ลุยเลย
อย่าไปกลัวมัน
อย่าไปหยอง นี่เช้ามาก็หลังจากกาแฟก็จะมีมื้อเช้ากัน เช่นเดิมครับ ไข่ลูกทุ่ง
ไข่เจียว
ไข่เจียวลูกทุ่ง
อืม
นี่เสร็จ
แต่ก็แกก็ให้ผมเอาข้าวของแก มาหุง ก็ดี
มื้อเช้าก็จะประมาณนี้ ไรเบอรี่ นี่พี่ตาก็เริ่มแพ็คของแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแลดเหมือนกัน จะแลดตามไป ส่งสักครึ่งทางนะ หากาแฟกิน
แพ็คไปหมดแรง โทรศัพท์อยู่ข้างบนไหม บอกไม่รู้ว่าจะใส่หรือเปล่าเกรงใจ
อืม ชอบเลย ถูกใจเลย
ใครไม่รู้ว่าที่ว่า
ครับ ก็หลังจากนอนคุยกันทั้งชมช้างกินข้าว นะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับพี่ตาเขาจะกลับแปดริ้ว ผมก็จะออกไปส่งพี่ตาครึ่งทางแล้วก็เดี๋ยวแวะกินกาแฟก่อนกลับกัน ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เนี่ยเราก็ถึงแล้วนะครับ ที่จะกินกาแฟก่อนที่จะแยกย้ายกันใช่ไหมเราก็มาที่ S House ครับ ตอนนี้อยู่ลาดกระทิงนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน นี่ครับ ข้างในนะครับ พาชมบรรยากาศอีกรอบนึง อันนี้มาได้สองสามรอบแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งซุกๆอยู่ในสวนเนี่ย มีเสียงน้ำตกด้วย อ่า อันนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟ S House นะครับ เนี่ยเราก็มาดื่ม
เอาคาเฟ่
ผมก็ตามมาดื่ม นี่ welcome drink ก็จะเป็นน้ำชามะลิ แล้วก็ผมสั่งเอสเย็นกินกัน
เนี่ย เมนูต้อนรับเนี่ยสุดยอดนะครับ
ครับ พี่ตาก็สั่งใส่แก้ว
หอมมาก
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแยกย้าย พี่ตาก็จะเดินทางกลับที่แปดริ้ว ผมก็เดินทางลันลาสู่ท่าตะเกียบ
กลับบ้าน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ขอปิดคลิปที่ S House Cafe นี่แล้วกัน พร้อมกับน้ำตกสวยๆ
มีน้ำตกนะเย็น